สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาใจกวางผมที่ดอยมันยกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมมาตั้งที่ดอยมันยกอำเภอเวียงไชนะครับเนาะ ไปเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงอันแรกนะครับเนาะ โอ้ มีเขาครับ สองตัว นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงมาเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปหออันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอันที่สอง อันที่สองหรือพอนะครับเนาะ อันที่สองบ่มีครับ เดี๋ยวเราไปหออันต่อไปนะครับเนาะ โอ้ อันที่สามมีหนักครับ แม่นจะหันตัวใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปพออันที่สาม โอ้ อันที่สามพอครับ โอ้ กวางน้อย ห้าหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ ดู หลังนี้แม่นหมด เดี๋ยวไปหออันต่อไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงอันที่สี่ อันที่สี่บ่มีแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปพออันต่อไปนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็มาถึงอันที่ห้า อันที่ห้า มีตัวเดียวครับ กวางน้อย เดี๋ยวไปพออันต่อไปครับเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็มาถึงอันที่หก อันที่หกบ่ได้ครับ เดี๋ยวไปพออันที่เจ็ดนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็มาถึงอันที่เจ็ด อันที่เจ็ดนี่ได้ตัวเดียวครับ เป็นกล้องแม่ ยอมไปพออันที่แปดเลยเนาะครับเนาะ อันที่แปดนี่เป็นอันสุดท้าย โอ้ มีครับ มีครับ อันที่แปดนี่เป็นอันสุดท้าย โอ้ กีดงครับ กีดง นี่ครับ กีดง กับกวางกีได้ เดี๋ยวเราลงมาเลยเนาะครับเนาะ สรุปของวันนี้เนาะครับเนาะได้กวางกีดงครับ มันที่กีดงอ่ะกีบ่ได้เนี่ยแต่ตัวใบตัวแงวดู ผมว่าหัวมือมือผมใหญ่แล้วนะ เอาละ ควายเดียวกวางจะนี่เหมาะ นี่ครับ กวางน้อยแหมสิบปลายครับ โอเคครับ สรุปวันนี้เนาะครับเนาะผมได้กวางน้อยทั้งนั้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาพอแหมหลายๆวันเนาะครับเนาะว่าเราจะได้กวางใหญ่ก่อนเนาะครับเนาะถ้าเราได้กวางใหญ่ เราให้สุดยอดได้ครับ ไปเลยครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ ไปเจอกัน อี พี หน้าครับขอบคุณครับ